นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในในเกม Roblox นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Brooktv นะครับ ตอนนี้เรามาเล่นเกม Roblox กันนะครับ แบบนี้แบบนี้ชื่อว่าเอาชีวิตให้รอดจากภัยพิบัตินะครับ หรือ Survival เออ มีโจรด้วย ไปกันเลย ไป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  ไปเลยไปเลย ไปไปไป โอ้ย ว้าวตอนนี้ขึ้นไปข้างบนอุ้ย คือก็ ไม่ค่อยถ่ายยูทูบมานานเลย เฮ้อะไรอ่ะ อุกกาบาต ยังงงงไม่ได้ขึ้นมาเลย เอาไปคำผสมโฮมานี้ส้มโฮมานี้ถูกมาก บาทนะครับ สองบาท โอ้โห เอว นี่เนี่ยงัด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 โอ้ย ไม่เอากะอุ้ย อะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา โอ้โหคุณผู้หญิงสวัสดีครับ ฉันไม่อยากดูหนังผู้ชายขี้ดี แย่ โอ้ มีกันแล้ว ไม่ใช่เลย นั่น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  นั่นนั่นโอ้โห นั่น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  ตามเพื่อนหน่อย อุ้ยเฮ้ยนั่ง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  ว้าว หน้าตอนนี้มันยังรอคิดถึงเลย หน้าโคตรเยอะ ของให้หน่อยอันนี้ โอ้ยใจ อุ้ย ปานหมดแล้วนะ เขาจอนี้ใช่ไหมเออ อันนี้เป็นบั๊กที่แบบทำง่ายมาก มันบั๊กตรงที่ไปนั่งเก้าอี้แล้วรอให้ได้แบบมันจบปุ๊บจบปุ๊บคือแบบไม่ได้บับกลับบ้าน ไม่เอาไม่ชอบตายแบบ ยงโจงเลย เฮ้ยเกิดได้เออเกิดทันเกิดทัน เกิดไม่ทันที่แบบไปไม่ ได้นะ อันนี้ถ่ายคลิปสั้นๆ อู้ ขี่รถในกระบะ ดื้อดื้ออ้าว ขับไม่ได้ อ้าว ขับไม่ได้ อุ้ยเกือบ อืม จิ๊บจิ๊บเออ เงียบ อุ้ยสึนามิ สึนามิว่าแล้วว่าจะไปสึนามิ สึนามิว่าอะไรมัน มันน่าจะฟัง โอ้เพื่อน อาดาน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  โอ้ มันเนี่ยมันมาแล้ว อาดานกลางคืน อาการยังสี่ตาโอ้โห สึนามิมาแล้ว สึนามิมาแล้ว กระโดด โอ้โหไปกันเลย ไม่ใช่คนนี้เป็นคนไทยเปล่า เออเป็นคนไทยเปล่า ทราบคือไปถ่ายคลิปสั้นๆสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบาย